ไหนซื้อขวานมาแล้ว ซื้อขวาน อุ้ยเยอะเกิน เยอะเกิน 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 เอื้อ
The golden child and girls, that's just me, so don't ask me how. Uh. We in here, turn up, turn up with them bitches. We in here, burn up, burn up with my bitches. We in here, turn up, turn up with them bitches.
สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Red นะครับ ก็วันนี้มาอยู่กันในเกม BlackFire Server จีนนะครับ ทุกวันนี้ก็ยังเปิดให้บริการตามปกตินะครับ ก็กี่ปีแล้วก็ไม่รู้นะครับ เกมนี้ รุ่นราวคราวเดียวกับอะไรอะไอเลสตี้ อี วี เอ แล้วก็อะไร Ragnarok เอ เค Online อะไม่รู้จำไม่ได้แล้วครับเกมนี้ เอ เค Online น่าจะมาก่อนมั้งเออ น่าจะมาก่อนแหละโอเคก็ ไอ ดี นี้เนี่ยก็เล่นมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะครับ ก็พอมีของนิดๆหน่อยๆนะครับ ก็ไม่ได้มีอะไรเยอะนะครับ เพิ่งสมัครมาเลย เล่นเล่นได้แค่ไม่กี่วันก็เวลสิบห้าแล้วนะครับ แจกของเยอะครับ นี่ดู แจกของเยอะมาเยอะอ่ะดูเอาเลยเห็นไหมมีชุงมีชุดนะครับ แจกของค่อนข้างที่จะว่า โอ พี เลยเนี่ยมีปืนอะไรไม่รู้ใหม่ๆ ไม่รู้จักเลยนะครับเนี่ยปืนสีขาวนะครับ ในเซิร์ฟเวอร์ไทยเราไม่มีนะครับ แต่ก็เป็นอะไรที่น่าเสียดายนะ เพราะว่าเซิร์ฟไทยได้ปิดไปแล้วนะครับ ตั้งแต่ปีอะไรก็ไม่รู้นะครับจำไม่ได้แล้วมันนานมากๆเลยนะครับ ก็ไม่ต้องสังเกตนะครับ ว่าทำไมห้องมันน้อยนะครับ ไม่ใช่ว่าคนเล่นน้อยนะ ตอนนี้มันดึกแล้วนะครับตีหนึ่งตีสองนะครับ มีกูบ้าคนเดียวนะครับ ที่ดีดมานั่งเล่นนะครับ <laughs> มีโหมด พี วี อี กับ พี วี พี เหมือนเดิมนะครับ ก็ พี วี พี ทุย พี วี พี ก็ล็อกห้องนะครับ ไม่รู้ล็อกทำไม พี วี อี ก็ยังพอมีเล่นนิดหน่อยนะครับ ก็นิดหน่อยแหละตีหนึ่งตีสองใครจะมาบ้านเล่นนะครับ โอเค งั้นผมก็จะขออนุญาตตัดภาพมาในเกมนะครับ ผมขออนุญาตเล่นคนเดียวนะครับ ขออนุญาตเล่นคนเดียวเพราะว่าตีหนึ่งตีสองแล้วก็ไม่มีใครมาจอยเล่นนะครับ โอเค งั้นขออนุญาตตัดภาพมาในเกมนะครับ ฟิวพามพามมาแล้ว มาแล้ว โอเค อย่างแรกวิ่งหากระสุนก่อนเลย เดี๋ยวกระสุนหมด ไปไปไปดูปิงปิงที่เท่าไหร่ โอ้โห เกือบแตะสองร้อย ก็อย่างว่าแหละครับ เซิร์ฟนอกเนาะ ไม่ได้ในเซิร์ฟไทยนะ เปิดมา นี่เปิดมา first kill ไปก่อนเลย ยิง โอเค ยิง ยิงเข้าไป อุ้ยพลาด พลาด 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 พิงกำแพงทำไม ล่วง เล่นท่าหน่อยดิ อือหือ นี่ โอเค ยิง ตบ ขอเอาขวานไล่ฟาดหน่อยดิ ขวานไล่ฟาด เอาขวานไล่ฟาด ขวาน ขวานฟาดล้ม เชื่อ ขอขวานไล่ฟาดหน่อยเออ นี่ไงล่ะ เจอขวานหน่อยเป็นไง อืม เซิร์ฟจีนนี่ก็แจกของเยอะนะ ไม่ใช่ ไม่ใช่แบบไม่แจกนะ มันแจกเยอะเหมือนกันนะ อย่างกับเซิร์ฟเถื่อนเลย โอเค นี่ พิงกระแพง พิงกระแพงกด spacebar นะครับ ไม่ได้แบบ auto เอ้ย ฟาด ฟาดหน่อย ขอฟาดหน่อย ซื้อขวานมาแล้ว ซื้อขวาน อุ้ยเยอะเกิน เยอะเกิน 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 เอื้อ
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get into it because they would never understand.
ไอ้สัส หน้าหันเลยไอ้เหี้ย ยิงกูหน้าหันเลยเหรอ ได้ ยิงกูหน้าหัน สามตัวร้อยใช่ไหมพวกมึงเนี่ย สามตัวร้อยนี่ไงล่ะ ตบ ล่วง นี่หน้าติดเพนแทุย หน้าติดกับก้อนหินไป เป็นอะไรติดอ่างวะเนี่ย ล้ม เรียบร้อย อีกตัวเดียว ขอ ขอขวาน ขอขวาน โอ้โห หุ่นยิง หุ่นเวน เอาหุ่นออกยังไงเนี่ยฮะ มาแย่งกูคิวเนี่ย อยากเอาขวานฟาดจามหน้าหน่อย แล้วไอ้รูปแบตเตอรี่บนแผนที่นี่คืออะไรวะ อะไร สามสิบเปอร์เซ็นต์ เก็บมาใช้อะไรได้อะ ไม่รู้ ไปยิงยิงยิง ยิงสวย ข้างหลังมา มันมีแต่ตัวนี้วะ ทหารไม่มีเลยเหรอ ปึ๊บ ปึ๊บ ไงเสียงมาแล้ว เสียงมาแล้ว เสียงมาแล้วแล้วก็ยิงดิ รออะไรอ่ะ โอ้โห หุ่นเก็บหมดเลย ไม่เหลือให้เก็บแล้วบ้างเลย หนานี้เจอแต่หุ่นนะ นี่ไงล่ะ ยิงไปเรื่อยๆไป ยิง เกมนี้ใครทันนี่อายุไม่ใช่เล่นๆแล้วนะเกมเนี้ย ใครทันเกมนี้อายุไม่ใช่เล่นๆแล้วนะ มันรุ่นราวคราวเดียวกับเกมอะไรอะ Resisty เอ วี เอ อะไรพวกเนี้ย เออ มันรุ่นเดียวกันอะ ใครทันนี่อายุไม่ใช่เล่นๆแล้วนะเกมเนี้ย มันหก มันหกเจ็ดปีที่แล้วแล้วนั่นเนี่ย เกมเนี้ย ใครรู้จักนี่แสดงว่ารุ่นเก่าจริงๆเอ้ย นี่ไงล่ะ คนอ่ะคนอ่ะนี่ไงนอนไปซะ หุ่นเก็บไอหุ่นบนหัวเก็บ นอนไปซะ นอนไปซะ ใครวิ่งใครวิ่งขึ้นมาใครวิ่งขึ้นมานี่ไงล่ะ ตายซะนี่ ตายซะโอ้ยโอ้ยโอ้ยตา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 ย จุกจุกนี่ไงล่ะ ยิงนี่ไงล่ะขาแหกไปดิ โอ้ยเฮียลูกซองเขาแม่งโคตรแรงเลย ไปข้างหลัง เออพูดถึงยังไม่ได้ใช้สไนเลยขอใช้หน่อยดิ headshot ไปดิ หัวหายไปดิ หายปะวะ อุ้ยเฮียหัวหัวย่นเลย หัวย่นหัวย่นนะ ไปยิงให้หัวย่นเลยยิงหัวย่นเลย
Pay your attention to the next round.
ยิงให้หัวย่นเลย อืม คิดถึงการกระโดดแบบนี้แบบนี้ที่สุดเลย กระโดดแบบนี้ ผมว่านะ spacebar ของหลายๆคนผมว่ามีพังอ่ะจริงๆ การเล่นบ่อยๆผมว่า spacebar มีพังแน่นอน ยิงไปดิ ใครอยู่ตรงนั้นน่ะ ใครว่าตัวใหญ่เหรอ วีเสียงเดินแบบนี้ใช่เลยนี่ไงล่ะ เสียงเดินอันคุ้นเคยนี่ไงยิงยิงเล็บขบ ยิงเล็บขบไปดิ เจ็บละสิ เฮ้ย ระยะไกลอะ ระยะไกล หัวแตกไปดี ใครใคร ยิงเข้าแขนเอาตายเลย จะสาดปืนกลใส่เหรอ อุ้ยตัวตัวนี้ตัวนี้ ขอบคุณที่ยิงให้ ยิงแขนเจ็บ เฮ้ยแค่ช็อตช็อตไม่ได้ อืม อืม เออขอบคุณมาก โอ้ยพลาด อยู่ไหนกันว่า เสียงเดินใหญ่ๆอย่างนี้ชัดเจน โอ้โหเฮ้ยทำไมต้องเป็นตัวนี้ตัวนี้ด้วยวะ นี่ไง นี่ไงล่ะ นี่ไงล่ะมันต้องวิ่งเข้ามามันต้องวิ่งเข้ามาไม่ให้ ยิงให้หน่อยยิงให้หน่อย ยิงเองก็ได้วะ
Good work. Pay your attention to the next round.
อ่าฮะ perfect อืม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ชื่อ เชื่อ คนไม่ค่อยมีนะ เพราะว่ามันนี่มันก็ตีหนึ่งตีสองแล้วใครจะมาเล่นไอ้บ้าเอ้ย ก็ว่าแหละทำไมมันไม่มีใครจอยเข้ามาเลย ก็นี่มันตีหนึ่งตีสองแล้ว ยิงไม่ต้องเล็งแม่ง เอาตายด้วย headshot เอ้ยคน ยิงน็อกไปดิ ตาย นี่ไงล่ะ ยิงล่วง ล่วง เล่นท่าหน่อย เชื่อ เออเฮ้อโคตรเท่ความเท่นี่มันอะไรกัน เฮ้ย อะไรข้างหลัง นี่ไงล่ะ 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 ปึ๊บ เฮ้ย อย่าเข้ามาเยอะ สู้ไม่ทัน เอ้ย ไปสไนดีกว่า สไนดีกว่า สไนดีกว่า อะไร เฮ้ย อย่า headshot ฟาดตัวสุดท้าย หงายท้อง อืม จบครบแล้ว จบด่านเย่
Congratulations, victory is
เอ้ย ชนะโว้ย โอเค สำหรับใครที่ชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้บ๊ายบายครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ จุ๊บจุ๊บ โอ้โห คนไอ้เหี้ยเอ้ย คนเล่นน้อยมากเลย ก็ไม่แปลกอะตีหนึ่งตีสองแล้วใครจะมาเล่นนะครับ <laughs> ตีหนึ่งตีสองใครจะมาเล่น มีกู มีกูบ้าคนเดียว ดีดอยู่คนเดียวมาเล่นตีหนึ่งตีสอง โอเค ไปละ บ๊ายบาย
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left.